วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
คุณผู้ชมที่เราบอกไว้ในช่วงที่แล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของว่าที่บ่าวสาวคุณอนันดานะคะ กับแฟนสาวของเขาคุณนัทคือที่เคยผ่านมาเนี่ยเคยนำเสนอคุณผู้ชมไปแล้วนะว่าเขามีปัญหาในเรื่องของการจัดงานแต่ง
ครับ อืม
ต่างคนต่างมีไอเดียคุณคุณเข้าใจใช่ไหมว่าฝ่ายหญิงเขาก็เป็นดีไซเนอร์ไง
ใช่ ครั้งเดียวในชีวิตด้วย
ใช่ไม่แล้วฝ่ายผู้ชายก็คือมีโรงแรมสวยงามอยู่ที่เชียงใหม่การดีไซน์การอะไรมันก็ต้องเยอะแยะนิดนึงตอนนั้นก็เลยแบบไม่ลงตัวสักเท่าไหร่
อา อา ใช่นะฮะ ก็มีการถกเถียงกันเยอะเลยทีเดียวครับ แต่ว่าพอเวลาผ่านไปถึงตอนนี้ทั้งคู่บอกเลยครับว่าตอนนี้ไม่ค่อยถกเถียงกันแล้วเพราะว่าปล่อยวางมากขึ้น
เพราะอะไรอ่ะ
เออ เพราะว่าเดี๋ยวบางทีไอเดียที่เราใส่ลงไปเยอะเนี่ย
อ๋อ
เออ มันอาจจะไม่ลงตัว อะไรที่มันลงตัวก็อ่ะน้อยๆ
อ๋อ
แต่ว่าได้มากดีกว่าอะไรอย่างงี้
อ๋ออ่ะงั้นก็เอาเป็นว่าในเรื่องของธีมงานแต่งอะไรอันนั้นคือสบายใจได้แล้วแต่อีกหนึ่งเรื่องค่ะที่ไม่รู้จะสบายใจดีไหม
สบายใจได้แล้ว
<laughs> สาวนัทเนี่ยแอบเมาส์บอกว่าเวลาอนันดาเขาออกสื่อเนี่ยเขาชอบพูดชมเยอะค่ะชมหนูชมเรื่องความรักชมอะไรอย่างนี้กันแต่พอเวลาอยู่กันสองคนเนี่ยโมเมนต์พูดชมกันหวานๆเนี่ยมันไม่ค่อยจะได้มีให้เห็นแต่มันไปเห็นโมเมนต์แบบนี้แทนค่ะ
อืมๆเออๆ เออๆ อ้าว
อยู่บ้านเราต้องแมนเราต้องแบบไอ้ ตอนเช้าตอนเช้ากาแฟอยู่ไหนอ่า นี่นี่นี่ฮะกี่โมงแล้วเนี่ย
ซึ่งจริงๆคือเป็นยังไง ไม่คือ
ไม่คือจริงๆอ่ะเราเราเป็นเราเป็นเราเป็นคนที่รู้จักเราเนี่ยเขาจะแบบรำคาญอ่ะพวกพูดภาษาอะไรกันเนี่ย
จริงๆติงต้อง
อีบีบูบี เสียงห้าเสียงหกเสียงเจ็ดเสียงแปดเสียงสิบ
บีบีบูบีบูบีนึกออกเลย
<laughs> เฮ้ย อันนี้คือภาพที่นึก
อันนี้อยากเป็นอย่างนี้
อยากแบบ เฮ้ย กาแฟอยู่ไหน
กาแฟ เออ
แล้วจริงๆ
บูบีบีบีอยู่ไหนบี
ตัวเอง โห พี่จ่อยครับ พี่จ่อยไม่น่าเป็นแบบนี้เลยนะครับ ไอดอลผม
เออไม่เคยเห็นเนาะ
เออก็น่ารักนะ
นี่นี่ถ้าเกิดว่าเขาไม่มาเล่าอ่ะคุณผู้ชมเราไม่รู้เลยนะว่าอนันดาเท่ๆเซอร์ๆที่เราแบบรู้จักกันบีบีบูบู
เออเออ ต้องขอบคุณแฟนเขาที่มาเผา เราได้เห็นมุมน่ารักของบักจ่อยเนาะ ก็น่ารักนะฮะ
ใช่
ยังไงก็ขอให้มีงานแต่งเร็วๆ แล้วก็เป็นงานแต่งที่จินตนาการเอาไว้มีความสุขมากๆแล้วกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ